สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด ห้า สี่ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองห้าห้าสอง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง สี่ห้าห้าสี่ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ ศูนย์กับสาม สองกับห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม แปด ศูนย์ สาม สาม สอง ห้า หนึ่ง สาม ห้า แปด สอง ห้า ศูนย์ จับคู่ก็ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ห้า สอง สอง ห้า สาม ห้า ห้า สาม เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ แต่ละแนวทางนะคะ สองกับห้ามาเหมือนกันต่างกันหนึ่งกับสี่ ศูนย์กับสามเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ